ครับ
สวัสดีครับพี่โอนิเทพคุณคำโอเคนิติเทพโอเคแฟนคลับครับ
สวัสดีครับ
วันนี้เรามีแขกรับเชิญ หมออาร์ตครับ
ครับ
ครับ
สวัสดี
หมออาร์ตปกติแล้วจะคุยกับพี่โอเรื่องเพลงนะครับ แต่ว่าวันนี้จะมาแปลก เราจะคุยกันถึงเรื่องหนัง เพราะว่าตอนนี้เราอยู่ที่ Major Cineplex Promenade นะครับ Promenade
ซินิเพล็กซ์
Cineplex ก็เป็นหนึ่งในเครือของ Major เช่นเดียวกันนะครับ
ครับ
แต่เขาตั้งชื่อ Promenade ก็เนื่องจากว่าเขาอาจจะมีความแตกต่างที่นี่มีโรง โฟร์ ดี เอ็กซ์ ด้วย มีโรง Kids Cinema ด้วย มีโรง จี แอล เอส ด้วยนะครับ จี แอล เอส ก็คือโรงขนาดใหญ่ ตอนนี้เรานั่งอยู่ที่โรง จี แอล เอส ขนาดใหญ่มากหลายร้อยที่นั่ง แล้วจอเบ้อเร่อเลยครับ เป็นรองแค่ IMAX เท่านั้น
อืม
หมออาร์ตเคยดู IMAX ใช่ไหม IMAX มันจะใหญ่มาก เป็นตึกหกชั้น สูงเท่าตึกหกชั้นนะครับ
อืม
ระบบโรงระบบพิเศษในเมเจอร์เขามีให้เลือกเยอะ
ครับ
ครับ ก็ พี่โอรู้สึกดีใจที่ได้ชวนหมออาร์ตมาโรงหนังเป็นผลสำเร็จนะครับ
คือเอาจริงๆอ่ะ มีคนชวนไปโรงหนังเนี่ยไม่ค่อยไปอยู่แล้ว
อืม
เออใช้คำว่า
เพราะว่า
เกือบสิบปีมั้งพี่โอแต่ว่าเออเพราะว่ารู้สึกว่า ไม่ไม่ได้ชอบการมาดูหนังคือไอเดียแรกเนี่ย รู้สึกว่าหนึ่งคือเราอะ ถูกขังอยู่ในนั้น
อืม
แต่จริงๆแล้วมันอีกมุมหนึ่งนะพี่โอพอดูขังแล้วเราออกมาเราถ้ามันเป็นหนังเรื่องที่เราได้ความรู้ได้ความคิดได้อารมณ์อ่ะมันออกมามันเหมือนชาร์จแบตสองชั่วโมงนะ
ครับ
อ่าทีเนี้ยแต่ว่าถัดมาพอโควิดปุ๊บเรารักษาคนไข้พี่โอ
อืม
เราเลยต้องระวังตัวเองก็เลยทำให้ไม่ได้มาแล้วใครชวนมาก็ไม่สำเร็จถ้าไม่ใช่พี่โออะ
อืม
วี ไอ พี ขนาดนี้เราไม่มา
ขอบคุณครับ วี ไอ พี ครับ <laughs> นอกเนื่องจากหมออาร์ตเป็นบุคลากรทางการแพทย์ก็เลยต้องระมัดระวังเป็นพิเศษนะครับ เพราะว่าถ้าเกิดติดขึ้นมาแล้วไปติดคนไข้ คนไข้นี้เขายิ่งภูมิต่ำอยู่แล้ว
ใช่
ยิ่งวุ่นวายเข้าไปใหญ่นะครับ
ครับ
ก็วันนี้พาหมออาร์ตมาโรงหนังในช่วงที่มีหนังดังๆเข้าเยอะมากเลย
จริงเหรอฮะคือเอาจริงๆนะ
ใช่ครับ
ไม่มีความรู้เรื่องหนังเท่าไหร่อ่ะ
อืม
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนขอแทรกหน่อยได้ไหมอ่ะ
ครับ
ขอบคุณมากที่ชวนมา มัน
อ๋อ นี่คืออะไร นี่ครับ เห็น อุ้ย เห็นโลโก้ไหม นี่โลโก้ของ ของอะไรนะ เขาเรียก
Transformer อ่ะ
ใช่ครับ มันจะมีหลายเผ่าพันธุ์ เผ่าพันธุ์เนี้ย เผ่าพันธุ์ที่เป็นฝาเนี้ย คือเผ่าพันธุ์ออโตบอท เป็นเผ่าพันธุ์ของพระเอก
อ๋อ
ฮะ Transformer ก็คือ
พวกบัมเบอร์บีป่ะฮะใช่ไหม
ใช่ครับ
ครับ
Transformer Transform แปลว่าแปลงร่าง แปลสภาพอะไรได้ใช่ไหมครับ
ครับ
ก็คือหุ่นยนต์เหล่านี้เป็นหุ่นยนต์ที่มีชีวิตและสามารถแปลงแปลงร่างเป็นพาหนะ เป็นรถยนต์ได้ เป็น
อ๋อ
เป็นเครื่องบิน เป็นเรือ เป็นอะไรได้
อ๋อ
แล้วแต่ว่าศักยภาพของแต่ละตัวแต่ละหุ่นเนี่ย เขาจะทำอะไรได้บ้าง
ทีเนี้ยตอนแรกอาจจะซื้ออะเพราะว่า กระป๋อง Limited Edition เนี่ยแหละ
อืม
แต่คือพี่โอชวนมาตอนแรกก็พี่โอชวนกินป๊อปคอร์นเชื่อไหมครับผมกินไปแบบมหาศาลมันอิ่มกว่าข้าวอีกเนื้ออื่นใดพี่โอ
ครับ
อร่อยมากเลยอะแบบว่าคือคือไม่กินป๊อปคอร์นมา
<laughs>
เท่าเท่ากับไม่เข้าโรงหนังอะ
โอ้โห ครับ
เราก็รู้สึกว่าการมานั่งดูหนังอะทำไมต้องมาก๊อบแก๊บกินป๊อปคอร์นให้คนอื่นรำคาญแต่
มันไม่เสียงมันเบามากเลยนะ มันไม่เหมือน
อ๋อ
มันไม่เป็นอันเอ่อแล้วมันก็กลิ่นของมันเนี่ย ก็ไม่รบกวนเหมือนกินฮอทดอกหรือว่าแซนด์วิชหรือข้าวคลุกกะปิอะไรในโรง
แต่ตอนนี้มันรบกวนอาร์ตเพราะอาร์ตกลัวอาร์ตอ้วนอาร์ตต้องจำกัดการกินมันอร่อยมากพี่โอคือมันอร่อยจริงๆนะครับอร่อยมากอร่อยจนแบบลืมว่าอยากได้จริงอยากได้กระป๋องอะ
อ๋อ ครับ อร่อยจนลืมอัดคลิปอะครับ กินไปครึ่งถังแล้วเพิ่งจะเริ่มอัด
ถูกแอบถ่าย
ครับ
เดี๋ยวไปตามดูเอาเองเขาเขาจะเขาจะแฉผมเสร็จแล้วทีเนี้ยก็เลยถามพี่โอว่าถ้าอ่ะป๊อปคอร์นเนี่ยอ่ะอ่ะละไว้หาที่เข้าใจละมันอร่อยมากแต่ถ้าอยาก
ก็ น้ำดื่มเติมได้ตลอดเวลาด้วยนะ
มันเลิศมากเลยเนาะ
ครับ
มันอยู่มันอยู่ใน combo set นั่นแหละจะบอกว่าอะไรเนาะ ถามก่อนว่านอกจากความอร่อยความคุ้มเนี่ย ตอนเนี้ยมันมีอย่างอะไรให้เพลิดเพลิน
อ๋อใช่ถ้ามาโรงหนังก็ต้องดูหนังเป็นหลักนะครับ แต่บางคนมาดูหนังเพื่อกินป๊อปคอร์นก็มีนะ
คงเป็นคนอาจจะอาจจะเป็นหนึ่งหนึ่งในคนแรกๆที่พี่โอพูดถึงละ
ไม่เป็นไร แต่ว่าแต่ว่าถ้าถ้าอยาก ถ้าอยากดูหนังในช่วงนี้เนี่ย พี่โอจะแนะนำหนังที่เหมาะกับเด็กๆนะครับ เพราะว่าหนังที่เหมาะกับเด็กหมายความว่าผู้ใหญ่ดูได้ หนังที่เหมาะกับเด็กคือทุกคนในโลกดูได้แต่ถ้าพี่โอแนะนำหนังเหมาะกับผู้ใหญ่เนี่ย
ครับ
เด็กอาจจะดูไม่ได้
อืม
มันมีอยู่สามเรื่องในช่วงนี้นะครับ ก็เรื่องแรกนี่เข้าโรงมาได้สักระยะหนึ่งแล้ว พี่โอมีโปสการ์ดแจกด้วย น้องๆหนูๆใครที่อยากได้โปสการ์ดถ้าเจอตัวพี่โอที่ไหนนะ สามารถสะกิดได้เลยนะครับ พี่โอมีโปสการ์ดของ Little Mermaid แจกแต่ว่าไม่มีรูป Mermaid แล้ว มีแต่รูปพ่อครับพ่อ Mermaid นี่คือตัวพ่อครับ พ่อคือพระราชาไตรตัน อยู่เป็นพระราชาแห่งท้องทะเล รักลูกมากไม่อยากให้ลูกโผล่มาเจอมนุษย์เลยเพราะว่ามนุษย์นี่ร้ายกาจ มนุษย์ทำลายสภาพแวดล้อมของท้องทะเล
อืม ครับ
นะครับ ก็เลยห่วงลูก แต่ลูกก็ไปเจอมนุษย์ที่ดีเข้าพ่อเชื่อว่ามนุษย์ทุกคนไม่ดี แล้วลูกไปเจอมนุษย์ที่ดีก็เลยขัดแย้งกับพ่อมนุษย์ที่ดีคนนั้นก็คือพระเอกไม่มีในรูปนี้ แล้ว ก็ไปหลงเชื่อกับนางมารร้ายที่เป็นปลาหมึกเนี่ยแหละ แปลงร่างมีให้มีขาเสกให้ตัวเองมีขา ก็ไป ไปจูจีอะไรกับเพื่อนพ่อก็ตามนะครับ แล้วก็เหตุการณ์บนโลกก็วุ่นวาย สนุกมากน้องๆ หนูๆ ต้องน่ารักเรื่องนี้เคยเป็นการ์ตูนมาก่อนด้วย เมื่อประมาณ ยี่สิบ กว่าปีที่แล้ว Little Mermaid
รู้สึกจะเป็นเรื่องที่สี่ของ Walt Disney สมัยนั้น
พี่โอก็จำลำดับที่ไม่ได้หรอกแต่เรื่องนี้ได้รางวัลออสการ์
อ่ะอันแรกรู้สึกจะ Snow White สอง Cinderella สามเจ้าหญิงนิทราสี่ Little Mermaid
โอ้นี่ แม่นแม่นกว่าพี่โออีก
เรื่องเป็นอะไรที่แบบมัน
เป็นสถิติเรื่องของสถิตินี่หมออาเก่งนะครับ
การ์ตูนเด็กๆอ่ะเด็ก
ก็เรื่องนี้เด็กคนไหนยังไม่ได้ดูนะครับ ดูได้ และที่สำคัญเพลงเพราะมากจะดูทั้งเวอร์ชั่นภาษาอังกฤษหรือภาษาไทยก็ได้ ภาษาไทยนี่พากย์โดยน้องโบกี้ไลออนกับแกงส้ม นะครับพากย์เป็นพระเอกนางเอก พระราชาทั้งคู่พระราชาเอ๊ะไม่ใช่สิเจ้าชายเจ้าหญิง เรียกพระราชาไม่ถูกเจ้าเจ้าชายแล้ว
อ่ะ บัวบัวคลี่ไลออนกับใครนะฮะ
น้องแกงส้มผู้ชายชื่อแกงส้ม
อ๋อเพราะว่าเออเรียกโบกี้ไลออนเพราะว่ามันมี เอ็ม วี หนึ่งนางแบบโบกี้ไลออนแล้วนางเป็นแต่งตัวเป็นอาจารย์คุณครูบัวคลี่ไลออน
ครับ นี่คือเรื่องหนึ่งที่อยากแนะนำนะครับ เหมาะกับเด็กทุกเพศทุกวัยทุกฐานะ แต่ แต่ถ้าชอบหนังสไตล์อื่น สไตล์แอคชั่น สนุกสนานคืออาจจะเป็นเด็กผู้ชายหรือเด็กผู้หญิงก็ได้ ที่จะชอบหนังแอคชั่นนะครับ พี่โอก็จะขอแนะนำ นี่เลยเป็นแอนิเมชันอีกเรื่องหนึ่งนั่นคือ Spider-Man ครับ Spider-Man พี่โอ พี่โอก็มีแจกเหมือนกันนะครับ ขอบคุณ Major Cineplex และ Promenade Cineplex ด้วย <laughs> มีมีเยอะจริงๆนะ Spider-Man ถ้าใครดู Spider-Man แล้วสามารถขอรับ โปสการ์ดนี้ได้เลยนะครับ มันสองสองด้านหน้าหลัง นี่สำหรับสาขาแต่ละสาขาจะได้ไม่เหมือนกันนะครับ สาขาอย่างสาขา Promenade เนี่ยจะได้ใบนี้ด้านหน้าด้านหลังคนละรูปกันนะครับ สาขาอื่นก็จะมีรูปอื่นจะมีด้วยกันสามแบบหกลายหน้าหลัง เรื่องนี้สนุกมากสนุกสุดๆก็คือ มันอยู่บนพื้นฐานที่เชื่อว่า เราไม่ใช่สิ่งมีชีวิตที่อยู่ที่มีอยู่เพียงจักรวาลเดียว จักรวาลมีทั้งหมดเป็นพหุจักรวาลมีจักรวาลในโลกมากมาย เหมือนเหมือนถ้าเราศึกหมออาร์ตเขาศึกษาธรรมะ ก็เหมือนกับภพภูมิต่างๆ ทับซ้อนกันมากมาย
ใช่ครับ
ในขณะเดียวกันนะครับ
ใช่ครับ
ทางวิทยาศาสตร์เขาก็เชื่ออย่างนั้น
ในฟิสิกส์มีฟิสิกส์ควอนตัมฟิสิกส์เกี่ยวกับมิติแห่งเวลา
อ้าว ครับ อ่าหมออาร์ตก็เรียนมาโดยตรงนะครับ เรียนทั้งสายวิทย์แล้วก็สายธรรมะเลย
เอาเอาต้องเอามา compare กันเพราะว่าเราเป็นคนไม่เชื่ออะไรง่าย
ครับ ใช่ แต่ทุกวันนี้คน แทบจะเชื่อแล้วแหละว่าพหุจักรวาลหรือว่ามิติคู่ขนานหรือโลกคู่ขนานหรือต่างภพต่างภูมิเนี่ยมันมีจริง นะครับ
ๆอย่างเงี้ยต้องดูแล้วล่ะขอเป็นเด็กได้ไหมอะ
ได้ครับ เรื่องนี้ทำได้สุดยอดมาก เพราะทุกสิ่งทุกอย่างที่เราเคยรู้จักในจักรวาลของสไปเดอร์แมนเนี่ย ไม่ว่าจะเราเคยเคยอ่านการ์ตูน เคยดูทีวี เคยดูหนังเวอร์ชั่นของใครก็แล้วแต่ เรามาดูเรื่องนี้เราจะอ๋อจะแบบรู้สึกโยงใยจะรู้สึกผูกพันไปหมดเลย และที่สำคัญสไปเดอร์ไงมันใยอ่ะ
โยงใย
เราจะรู้สึกว่ามันมีเยื่อใย
อะแลกนอย
มี มันจะมีเยื่อใยกับเรานะครับ มันเราเราจะย้อนกลับไปสู่ความเป็นเด็กหรือว่าความทรงจำของเราได้ตลอดเวลา
ดู ดูท่าปล่อยใยสิเห็นไหมมีเยื่อใยเห็นไหม
นะ นะก็บางคนก็ใช้ท่านี้ บางคนก็
เขาบอกว่าจริงๆแล้วอ่ะตอนที่เป็นการ์ตูนสมัยก่อนอะเขาปล่อยท่านี้แต่พอเวลา
แล้วแต่
ชื่ออะไรนะอยู่โทบี้แม็กไกว
โทบี้แม็กไกว
มาแสดงอ่ะท่าเนี้ยมันแหววเขาก็เลยแบบเป็นอย่างนี้ครับ
ครับ แล้วก็เรื่องสุดท้ายกำลังเข้าโรงอยู่ในขณะนี้เลย พี่โอก็มีแจกเหมือนกันครับ
ปึ๊บฟลิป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 อ่าครับ
กลับข้างกลับข้าง ครับ Transformer นี่มันก็เรื่องเดียวกันเนี้ยนะ ก็เรื่องนี้ก็ไม่ต้อง spoil อะไรมากนะครับ ไปหาดูได้เลยใครที่ชื่นชอบ Transformer เรื่องนี้รับรองว่าสนุกแล้วก็มีฉากที่ตื่นเต้น ฉากที่ทำให้หลายๆคนรู้สึกว่า มีความสุข ดูจนถึงตอนท้ายเรื่องนะครับ จะมีความสุขมากๆ เพราะมันจะเปิดเผยเรื่องราวที่หลายคนคาดไม่ถึง
อืม จริงเหรอฮะ
ใช่ครับ ว่ามันจะไปเกี่ยวข้องกับอะไรเนี่ย พี่โอไม่สามารถที่จะบอกได้เลย บอกปุ๊บเดี๋ยวเขาจะหมดอรรถรสจะสูญเสียอรรถรสทันที
พี่โอวางยาไหมเนี่ย
สามเรื่องนี้ สามเรื่องนี้แนะนำนะครับสำหรับเด็กและสำหรับทุกคนครับ แล้ว
วางยามากเลย
ใครที่เข้าโรงหนังแล้วดูไม่ทันที่จะได้ของพวกนี้ถ้าเจอพี่โอที่ไหนก็สามารถสะกิดทวงได้เลยเช่นกันนะครับ ขอบคุณ Major Cineplex และเด็กๆทั้งหลาย พี่โอจะขอแนะนำโรง Kids Cinema ด้วย Kids Cinema นี่เป็นโรงที่ราคาเท่ากันกับโรงปกตินะครับ แต่ว่าเป็นโรงที่เด็กๆเข้าไปดูได้อย่างมีความสุข เพราะว่าก่อนดูหนังเนี่ยตอนที่หนังฉายตัวอย่างเด็กๆจะสามารถเล่นสไลเดอร์เล่นมีบ่อบอลเอามาขว้างปากันได้สบายนะครับ แล้วก็ในโรงธรรมดาเนี่ยที่ผู้ใหญ่จะบ่นว่าโอ๊ยเด็กเสียงดังดูหนังไม่รู้เรื่อง ถ้าเป็นโรงนี้นะจะว่าเด็กไม่ได้เลยเพราะเป็นโรงสำหรับเด็กโดยตรง
โอ้ดีครับ
ครับ คือพ่อแม่ที่พาลูกมาหรือจะให้ลูกมาดูหนังเนี่ยเข้าไปดูในโรงนี้เด็กจะเล่นจะอะไรก็ได้
ดี
ไม่มีใครว่าอะไรนะครับ เพราะเป็นโรงสำหรับเด็ก
เพราะมันเกิดความเสมอภาคเนี่ยว่านี่มันคือโลกของเด็ก
ใช่ครับ
ผู้ใหญ่ต้องทำใจว่านี่คือโลกของเด็ก
ใช่ครับ และเรายังทนุถนอมเด็กด้วยการลดเสียง ไม่ให้เสียงดังเท่าโรงผู้ใหญ่
โอ้ใช่ประสาทหู
ใช่ และเพิ่มความสว่าง
ดวงตา
ใช่ครับ รักเด็กมาก แล้วก่อนที่เด็กจะเข้าไปดูในโรงนี้มันจะมีกิจกรรมด้านหน้าของโรงที่เด็กๆสามารถไปร่วมเล่นเกมรับของรางวัลอะไรๆได้เลย
น่ารักเนาะ
ใช่ครับ
ทำไมสมัยเราไม่มี
ส-สมัยเราเขาสมัยเราเขาไม่แคร์เด็กเท่าสมัยนี้ไง สมัยนี้เด็กๆสำคัญ เดี๋ยวเราพูดมากไปก็ไม่
จริง เพราะว่าอีกหน่อยเด็กก็โตเป็นผู้ใหญ่เราก็เคยเป็นเด็กอยู่เนาะต้องเรา
ใช่ครับ ใช่ครับ เราต้องเข้าใจ
เพียงแต่บางคนไม่นึกถึงว่าตอนที่ตัวเองเป็นเด็กลืมลืมไม่ใช่ไม่นึกลืมครับ
ไม่มียุคไหนที่เขาจะเอาใจเด็กเท่ายุคนี้แล้วล่ะครับ
เนาะ
จริงจริง เราก็พี่โอก็ขอแนะนำหอปากหอมคอเท่านี้นะครับ ก็หมออาร์ตถ้าเจอน้องๆหนูๆที่ไหนก็ชวนมาดูโรง Kids Cinema ของ Major Cineplex ได้
ยินดีครับ
ครับ ขอบคุณครับ แล้วพบกันคลิปอื่นๆ สวัสดีครับ